ทันทีที่เสียงปืนดังขึ้น คนร้ายพร้อมอาวุธในมือ ตะโกนเรียกร้องความต้องการบางอย่าง และพยายามเข้ามาในโรงเรียน คนร้ายจึงเข้าไปในโรงเรียน ในขณะที่นักเรียนชั้นอนุบาลกำลังเรียนอยู่ภายในห้องเรียน เป็นเหตุการณ์สมมุติที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาล ร่วมกับภาคีเครือข่ายจำลองขึ้น เพื่อซักซ้อมแผนเผชิญเหตุคนร้ายเข้ามาก่อความวุ่นวายในโรงเรียน
พอเผชิญเหตุนะครับพอเผชิญเหตุการณ์ปุ๊บเราก็จะปฏิบัติตามขั้นตอน ซึ่งสำหรับวิธีการที่ทางโรงเรียนอนุบาลเราใช้นะครับ จะเป็นหนีซ่อนเงียบนะครับ เพราะว่าเป็นเด็กเล็กนะครับก็คงไม่ได้เป็นหนีซ่อนสู้นะครับก็คงสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นยึดหลักการหนีซ่อนแล้วก็เงียบที่สุดนะครับ
หลังคนร้ายบุกเข้ามาได้ไม่นาน เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น ครูประจำชั้นนำนักเรียนหลบหนี บางกลุ่มใช้วิธีหลบหนีออกนอกพื้นที่ ขณะที่บางกลุ่มหลบซ่อนตัวภายในห้องเรียน เด็กๆได้รับการซักซ้อมให้หลบแบบเงียบๆในที่ปลอดภัย ด้านนอกตำรวจและทีมกู้ภัยกำลังปฏิบัติการตามหน้าที่ของตน จนสามารถจับกุมคนร้ายได้ จึงส่งสัญญาณให้ครูนำนักเรียนออกมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
ฟังเป็นไปตามแผนไหมคะ
เชื่อฟังค่ะ ส่วนใหญ่จะเชื่อฟังเชื่อฟังมากๆเลย คือกลัวนะคะ ยิ่งเป็นเด็กผู้หญิงยิ่งกลัว พวกเด็กผู้หญิงนี่จะกลัวเด็กผู้ชายนี่จะมีนิดนึงที่อยากเห็นเหตุการณ์ว่า เอ๊ะมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็
แล้วการซ้อมครั้งเนี้ย อาจารย์คิดว่ามันจะต้องแบบ แก้ไขตรงไหนไหม
คืออยากให้เด็กๆได้ยินเสียงให้มันดังกว่านี้ค่ะ คือเข้าไปในนั้นแล้วมันเงียบมาก
จากเหตุการณ์กราดยิงภายในโรงเรียนที่จังหวัดหนองบัวลำพู จนเกิดความสูญเสียทำให้โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลศึกษา ให้ความสำคัญในการซ้อมแผน ให้ครูและนักเรียนเข้าใจถึงวิธีการเอาตัวรอด และกระบวนการดูแลความปลอดภัยเด็กๆ ลดความสูญเสีย และซักซ้อมเพื่อนำข้อผิดพลาดมาปรับเปลี่ยนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เราจะให้ประสานการแจ้งเหตุจริงๆกับ0191 แล้วก็ 191 ก็จะลิงก์ไปทาง ศูนย์วิทยุของโรงพักสภ.เมืองขอนแก่นโดยตรงนะครับ ซึ่งเราจะทำให้มันเขาเรียกให้มีเหตุ การแจ้งเหตุที่แท้จริงครับเหมือนจริงทุกอย่างแต่ ภายใต้การซ้อมแผนเราก็ต้อง save กำลัง save ลูกหลานเราให้ไม่ให้มีอันตรายในการปฏิบัติ อาวุธในการใช้ของเจ้าที่ตำรวจในการซ้อมแผนวันนี้นะครับก็จะใช้ปืนนะครับอาวุธปืนก็ blank gun ซึ่งเป็นปืน เสียงเปล่านะครับไม่มีหัวกระสุนจริงครับเป็นปืนสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ safe ในการซ้อมด้วยนะครับอาวุธมีดก็จะเป็นอาวุธมีดเทียมนะครับเป็นสแตนเลสไม่มีคมนะครับทุกคนก็พันเทป สีฟ้าในการ เป็นหลักสากลในการซ้อมแผนครับ
การซักซ้อมแผนในครั้งนี้เป็นการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน องค์กรภาครัฐและชุมชนรอบสถานศึกษาในการประสานงานสั่งการและติดต่อสื่อสารเมื่อเกิดเหตุไม่สงบเกิดขึ้นให้สามารถควบคุมหรือลดผลกระทบที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพสิ่งสำคัญคือได้ฝึกสร้างภูมิต้านทานในการรับมือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้และมีวิธีเอาตัวรอดจากการเผชิญเหตุการณ์กราดยิงได้อย่างถูกวิธี
ฝากเตือนทางคณะอาจารย์แล้วก็ทางน้องๆนะครับ ถ้ากรณีถ้ามีเหตุ บุคคลแปลกหน้า หรือใครก็ตามแต่ที่เข้ามาในอาณาบริเวณโรงเรียนเนี่ยนะครับ สามารถแจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับ ทันทีนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะมาก่อเหตุอะไรหรือไม่นะเพราะฉะนั้นสำคัญสุดเลยคือการแจ้งเหตุนะครับการแจ้งเหตุมีผลที่สุด นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการระงับยับยั้งนะครับ ไม่ให้มีเหตุเกิดขึ้น นะครับ
การหลบซ่อนในพื้นที่ปลอดภัยอย่างเงียบๆของเด็กๆเป็นหนึ่งในแผนเผชิญเหตุกราดยิงในโรงเรียนตามหลักสากลหนีซ่อนเงียบครูหรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ประสานขอความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งหากเป็นไปตามแผนที่ซ้อมไว้ทุกฝ่ายเชื่อว่าจะบรรเทาความสูญเสียจากเหตุที่ไม่คาดคิดได้ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสานรายงาน